ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero นั่นเองเนาะก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำสิ้นปีนะครับของปีพ.ศ. 65 นั่นเองเนาะนะครับก็ส่วนของการอัปเดตข่าวสารครับในวันนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูนะครับผมขออวยพรนะครับในเรื่องของวันปีใหม่เนาะขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะถ้าสมหวังสิ่งใดนะครับก็ขอสมปรารถนาเนาะนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของการอัปเดตข่าวสารกันเลยดีกว่านะว่าจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของกาชาหวยปีใหม่เนาะก็จะเกี่ยวกับกาชาวันปีใหม่นั่นเองนะครับที่ในส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะมีแค่ตั๋วแลกรางวัลนะครับแล้วก็เหรียญตาเดือนมกราคมเนาะซึ่งตั๋วในกาชาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด5สีด้วยกันนะครับก็คือจะมีสีน้ำเงินนะครับสีน้ำตาลครับสีเงินเข้มเนาะสีทองนะครับแล้วก็สีรุ้งนั่นเองครับซึ่งแต่ละตั๋วนะครับก็จะมีของแลกนะครับที่ไม่เหมือนกันนั่นเองเนาะนะครับส่วนของซองกาชาครับรับปีใหม่เราก็สามารถหาได้จาก อะไรบ้างครับก็คือ1เลยเนาะก็คือโบนัส login นะครับต้อนรับวันปีใหม่เนาะแล้วก็2นะครับ quest ปีใหม่เนาะแล้วก็3นะครับเปิดกาชาด้วยเพชรนะครับที่เป็นของ G ทั้งหมดเลยนะครับนะท่านผู้ชมก็ส่วนของระยะเวลาการมาเนาะของกาชาวันปีใหม่นะครับก็คือจะมาวันที่1เนาะเดือนมกราคมครับหลังเปิดเซิร์ฟนั่นเองเนาะถึงวันที่1ครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับตอนเวลา 02:59 น.นั่นเองเนาะก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยนะส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของแรกเนาะของแต่ตั๋วนะครับว่ามีของแลกอะไรบ้างนะครับเอามาเริ่มที่ส่วนของสีรุ้งนะครับสีเงินเข้มเนาะแล้วก็สีทองนะครับส่วนของ3สีนี้ก็คือจะเป็นส่วนของซองการ์ดของทุกเดือนเนาะซึ่งส่วนของซองการ์ดของทุกเดือนนะครับแต่ละสีมันจะแตกต่างกันแค่จำนวนนะครับการแลกของซองการ์ดนั้นๆเนาะอย่างเช่นสีรุ้งนะครับสีรุ้งเนี่ยถ้าเราเอาไปแลกครับเราก็จะได้ซองการ์ดทั้งหมด5ซองด้วยกันเนาะนะครับประมาณนี้นะส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของสีน้ำตาลครับแล้วก็สีน้ำเงินเนาะก็จะมีส่วนของแลกนะครับที่เป็นของใช้ในเกมต่างๆนานามากมายเนาะนะครับท่านผู้ชม โอเคครับอันนี้คือส่วนของแรกนะครับของตั๋วแต่ละสีนั่นเองเนาะส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ quest วันปีใหม่นั่นเองนะครับส่วนของ quest วันปีใหม่เนี่ยก็จะมีทั้งหมด2แบบด้วยกันครับก็คือจะมี quest จำกัดการทำเนาะแล้วก็ส่วนของ quest รายวันนั่นเองครับซึ่งของที่เราจะได้รับเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของซองกาชาตู้วันปีใหม่นั่นเองนะครับก็ส่วนของระยะเวลาการมาครับของ quest อันนี้เนาะก็คือจะมาวันที่1ครับเดือนมกราคมครับหลังเปิดเซิร์ฟนั่นเองเนาะจนถึงวันที่1นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับเวลา 02:59 น.นั่นเองครับส่วนของ quest เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนของ quest รายวันนะครับ ส่วนของ quest รายวันเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2 quest ด้วยกันเนาะ quest แรกเลยนะครับก็คือทำ quest G นะครับทั้งหมด3 quest เนาะรับซองการ์ดวันปีใหม่นะครับ1ซองนะครับแล้วก็ส่วนของ quest ที่ 2 ก็คือทำ VP นะครับให้ครบ 20,000เนาะรับซองการ์ดวันปีใหม่นะครับทั้งหมด1ซองนั่นเองนะครับผมอันนี้คือส่วนของ quest รายวันเนาะแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนของ quest จำกัดการทำนะครับส่วนของ quest จำกัดการทำเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด3 quest ด้วยกันเนาะนะครับก็ส่วนของ quest แรกเลยก็คือ login นะครับรวมทั้งหมด 15 วันเนาะรับซองการ์ดวันปีใหม่รวมทั้งหมด 13 ซองครับแล้วก็เล่นโหมดเก็บหินโซหรือกวาดล้างก็ได้เนาะรวมทั้งหมด 100 รอบนะครับรับซองการ์ดวันปีใหม่รวมทั้งหมด 22 ซองด้วยกันนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือเล่น rank fight หรือเล่นสนามฝึกนะครับรวมทั้งหมด 20 รอบ รับซองการ์ดวันปีใหม่รวมทั้งหมด 45 ซองด้วยกันนะครับนะอันนี้คือส่วนของ quest วันปีใหม่เนาะที่มาทั้งหมดนั่นเองนะครับอย่าลืมไปทำกันด้วยนะส่วนต่อไปครับก็คือจะเป็นส่วนของโบนัส login นะครับต้อนรับวันปีใหม่นั่นเองเนาะส่วนของโบนัส login เนี่ยก็คือจะมาวันที่1ครับเดือนมกราคมเนาะหลังเปิดเซิร์ฟนั่นเองครับจนถึงวันที่1เนาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับตอนเวลา 02:59 นาทีนั่นเองนะครับส่วนของที่เราจะได้รับนะครับในส่วนของการ login เนี่ยก็คือจะมี 2 อย่างด้วยกันเนาะก็คือจะเป็นเหรียญตาครับเดือนมกราคมเนาะรวมทั้งหมด 800 เหรียญนะครับแล้วก็อย่างที่ 2 เลยก็คือจะเป็นซองกาชาปีใหม่เนาะรวมทั้งหมด 80 ซองด้วยกันนะครับก็อย่าลืมไป login กันด้วยเนาะส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วเนาะส่วนสุดท้ายอันนี้นะครับก็คือจะเป็นส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนาะเหรียญตาเดือนมกราคมนั่นเองนะครับก็คือจะมีส่วนของ 3 สิ่งนี้เลยนะครับนะท่านผู้ชมก็คือจะมีสีน้ำนะครับของใช้ในเกมต่างๆเนาะแล้วก็สลิปนั่นเองนะครับนะก็ส่วนของระยะเวลาของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่1นะครับเดือนมกราคมเนาะจนถึงวันที่4นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับตอนเวลา 02:59 นาทีนั่นเองนะครับก็อันนี้คือส่วนของการอัปเดตข่าวสารเนาะในส่วนของวันปีใหม่นั่นเองเนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารเนาะของเกม Vanguard Zero ไว้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันปีหน้าเนาะบ๊ายบายครับ see you again ครับผมบ๊ายบายจ้า